มีคนบอกระวังปิวนะ เดี๋ยวลงแปลงล่างดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวลงแปลงล่างดีกว่า เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ลมแรงมาก ติดเกาะ ไอ้ช่วยด้วยเสาจะพังไหม โหมีมีคนบอกว่าอากาศดีมากฉันอยากให้หล่อนมาอยู่ตรงนี้จังเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหพายุ พายุเฮอริเคนเข้าหรือไงเนี่ย โอ้ยโอ้ย ทุกคนพายุมาทางนี้พายุมาทางนี้พายุมาทางนี้ พายุเฮอริเคนเข้า ดูยอดยางดูยอดยางดูยอดยาง ดูยอดยางดูยอดยาง ลมแรงมาก ทุกคนช่วยด้วยแพ้กลัว เดี๋ยวขอเช็ดก่อนนะคะ ช่วยผู้หญิงตัวเล็กๆด้วยโอ้ยแพ้กลัว ก็ดีจะได้ดูว่าอิฐมอนมันแน่นหนาจริงหรือเปล่า ดีแล้วค่ะจะได้รู้ว่าอิฐมอนมันแน่นหนาจริงไหมทุกคนดูดิดูยอดยางดิ ทุกคนดูยอดยาง ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ฝากกดติดตามด้วย ฝากกดติดตามด้วยค่ะ เออใช่จะได้รู้ว่าหลังคามันไม่ซึมมันไม่รั่วเพิ่งหกโมงแปดนาทีเอง เบาแล้วทุกคนเริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว เริ่มเบาแล้ว ใช่ฉันจะปิวไหมฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆพี่วันชัยแพรกลัว พี่วันชัยช่วยแพรด้วยแพรกลัวอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยมาอีกแล้ว ลมน่ากลัวมาก แต่ไม่รั่วค่ะทุกคนไม่รั่วไม่ซึม กอดเสาก่อนกอดเสา กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ <laughs> เคยฟังเพลงไหม กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ่า เพลงบอกอายุมาก ที่บ้านค่ะจันทบุรี ระวังนะคะทุกอย่างโอเคค่ะเริ่มเริ่มโอเคละอยู่ในจุดที่โอเคละ ทุกคนไปเดี๋ยวพาลงไปข้างล่างดีกว่า ยังไงข้างล่างก็ดีกว่าข้างบน เพราะว่าข้างบนมันโล่ง มันจะปลิวได้ง่ายข้างล่างมันมันทำอันนี้แล้ว เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างดีกว่า ยังไงอยู่ข้างล่างซะมันจะปลอดภัย เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูลงก่อน โอ๊ยมาอีกแล้ว ให้กูลงให้ถึงข้างล่างก่อน เอาเอาเอา อืมอืม อืม ถึง ลงมาข้างล่างแล้วค่ะไม่กลัวละทีนี้ข้างล่างไม่เท่าไหร่ ข้างล่างไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันมีผนัง ข้างล่างมันเสร็จไปเยอะแล้ว ทุกคนนี่ข้างล่างเสร็จไปเยอะละ ข้างล่างไม่กลัวแล้วจ้ามาเลยจ้ะ ข้างล่างไม่ได้ข้างล่างไม่ได้ ไม่ได้กลัวลมแล้วดูมีผนังแล้ว เนี่ยก็ถึงบอกเนาะบ้านคือ safe zone ของจริง ที่มาของคำว่าบ้านคือ safe zone ค่ะ มันเป็นแบบนี้นี่เอง อยู่ข้างล่างแล้วค่ะไม่กลัวแล้วค่ะมาเลยค่ะ ลมมาเลย บอกให้มาตกที่อุบลหน่อยอ้าว แป๊บนึงนะคะขออนุญาตเช็ดก่อน เช็ดก่อน มีน้องหมาด้วยใช่ค่ะ ระวังสายไฟนี่เห็นไหม ทำไวมากแน่นหนามากขอบคุณค่ะ บ้านคุณหลังใหญ่มากขอบคุณค่ะ อยู่กับคุณแม่และคุณพ่อหลังเล็กๆค่ะอยู่กับคุณแม่และคุณพ่อ บ้านแพรก็หลังเล็กๆอยู่กับคุณแม่และคุณพ่อ บ้านคือวิมานของเราใช่อะไรลูกไหนอะ เห่าทำไมอะไม่มีอะไรอะ เฮ้ยตัวเข้าบ้านแล้วโอ้โอ้โอ้ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วจะได้ปลอดภัย อยู่กับแฟนด้วยอ้าวถ้าเขามาอยู่ก็อยู่ได้เขาจะมาอยู่หรือเปล่า ยินดีอยู่แล้ว ยินดีอยู่แล้วค่ะถ้าเขามาอยู่ด้วยแต่เขาจะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ ตั้งบ้านอยู่ที่ไหนที่จันทบุรีค่ะ ที่จันทบุรีค่ะทำเลสวยงามอากาศดีสุดใช่ เนี่ยบ้านน่ะใหญ่เล็กอีกเรื่องนึงนะแต่สำหรับดิฉันที่ดิฉันแบบโฟกัสที่สุดเลยก็คือ ขอบรรยากาศแบบ ธรรมชาติแบบอากาศขออากาศดีๆให้ดิฉันได้หายใจ ขอพื้นที่กว้างๆให้ดิฉันได้ ออกกำลังกายได้ทำนู่นทำนี่ดิฉันจะรู้สึก มันคือมนุษย์มันคือมนุษย์มันคือสัตว์ที่รักอิสรภาพนะคะทุกคน มนุษย์อ่ะมันก็คือสัตว์ประเภทหนึ่งที่มันรักอิสรภาพ การที่เรามีบ้านมีพื้นที่ให้เราทำกิจกรรม นู่นนี่นั่น มันคือที่สุดแล้วสำหรับดิฉันนะ สำหรับดิฉันนะการมีบ้านหลังหนึ่งที่มีพื้นที่ให้เราได้แบบอยู่ได้แบบเป็นแบบ เป็นส่วนตัวเรากับครอบครัวเราอ่ะมันคือที่สุดแล้ว มันคือที่สุดแล้วอันนี้คือที่สุดของความฝันแล้ว มีบ้านอยู่ที่เราแบบมีอากาศบริสุทธิ์ให้เราหายใจมีบ้านอยู่ที่ไม่มีใครมาวุ่นวายกับเราไม่มีใครมารบกวนเรา พอแล้ว เนี่ยคุณแม่นี่หน้าต่างห้องคุณแม่ตื่นเช้ามาคุณแม่ก็จะเห็นต้นไม้สามต้นนี้ค่ะ จากวิวนี้คุณแม่ก็ คุณแม่ก็จะเห็นต้นไม้ทุกวันคุณแม่จะนอนตรงนี้แล้วก็ มันก็ดีกับคุณแม่ด้วยดีใจที่สุดเลยและยิ่งดีใจก็คือได้ได้ที่ตรงนี้มาที่เขาไม่ต้องทำสวนทุเรียน ตอนนั้นแบบคิดหนักเลยนะว่า ลืมไปเลยว่าว่าที่ข้างเคียงเขาทำสวนทุเรียนไง ตายหาแล้วถ้าหน้าทุเรียนแล้วทุเรียนเขาต้นใหญ่มากอ่ะมันใหญ่เท่ากับต้นมันสูงแล้วไงมันมีบางต้นที่สูงเวลาเขาฉีดยาพ่นอ่ะยามันปลิวมาตรงเนี้ย อุตส่าห์ว่าเฮ้ยอุตส่าห์ดีใจละแบบ ได้มาอยู่ตรงนี้ นู่นนี่นั่น เอาที่ไหนได้สุดท้าย ติดสวนทุเรียนอีก ก็เลยแบบไม่เสียดายเลยนะคะทุกคน เลยแบบไม่เสียดายเลยนะคะทุกคนไม่ เสียดายเงินเลยที่ซื้อที่ที่ซื้อที่ตรงนู้นมาใช่ทุเรียนเขาต้องพ่นยาอยู่แล้วครับทุเรียนไม่พ่นยามันไม่โตหรอก ใบเบยมันโดนกินหมดถ้าไม่พ่นยา อันนี้เข้าใจนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจเข้าใจ ถ้าคุณจะทำสวนทุเรียนคุณก็ต้องทำใจอ่ะ คุณก็ต้องทำใจอ่ะเพราะว่ามันต้องปลูกยาไม่ได้ปลูกยานะมันต้องฉีดยาพูดผิด กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆก็แก้ไขปัญหาด้วยการซื้อมาไงคะก็จบ เขาก็ไม่ฉีดยาละ เพราะว่าเราซื้อที่เข้ามาแล้ว วิธีการแก้ค่ะ เออใครว่าเงินแก้ปัญหาไม่ได้ได้ค่ะ ใครบอกว่าเงินแก้ปัญหาไม่ได้นี่ไงแก้แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ เออ กอดน้อง กอดน้องให้ ดูดูหัวดิฉัน <laughs> โอ้ยดูผมดิ ดูผมดิ เอาอย่างนี้ละกันเป็นผมเป็นเป็นผมหยิกๆไป เป็นผมอยากโศกหยิกๆไป คุณแพรรี่เก่งที่สุดขอบคุณค่ะ ผมอยากโศกมากเลย แก้ปัญหาได้ตรงจุดมาก นี่ทุกคนตรงนี้ก็เป็นห้องนะตรงเนี้ย ที่ดิฉันนั่งอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็คือห้องรับแขกนะคะห้องรับแขกห้องนั่งนั่งเล่น ห้องรับแขกแล้วก็ห้องนั่งเล่นทำห้องนั่งเล่นไว้ ทำห้องนั่งเล่นไว้ถ้าก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบนไง ถ้าเราไม่ขึ้นชั้นบนใช่ไหมเราก็อยู่ตรงนี้ เราก็อยู่ตรงนี้ไป เนี่ย เวลาหน้าฝนหน้าอะไรเราก็นั่งเราไปเงี้ยชมวิวชมอะไรไป ตกแรงมากใช่ป้าชื่นเนี่ยเราก็จะเห็นบ่อเห็นอะไร เห็นบ่อเห็นสระเห็นอะไรไป เนี่ยเราก็จะอยู่ตรงนี้ พี่แพรรี่อกหักทำยังไงดีกลับมารักตัวเองจ้า อกหักรักตัวเองจ้ะ อกหักไม่ใช่ปัญหาค่ะปัญหาคือรักตัวเองหรือเปล่า อกหักเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะคำถามคือรักตัวเองไหม ถ้ารักตัวเองก็กลับมารักตัวเองค่ะ เออก็แค่เอาความรักที่เคยทุ่มเทให้คนอื่นมา มาเก็บไว้ที่ตัวเองแค่นั้นเลยจบไม่ต้องไปอะไรเยอะค่ะอกหักก็ไม่ อกหักก็แค่กลับมารักตัวเองค่ะแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเยอะกว่านี้ค่ะ เออถ้าหล่อนไม่รักตัวเองหล่อนก็ ขออนุญาตพูดตรงๆนะหล่อนก็โง่อะ เพราะว่าคนอื่นเขาทำร้ายหล่อนแล้วหล่อนจะทำร้ายตัวเองเหรอมันก็ไม่ใช่เปล่า เออการที่คนอื่นเขาโอ๊ยไม่ได้นั่งไม่ได้แล้ว การที่คนอื่นทำร้ายเรามันก็ควรจะพอแค่นั้นได้แล้วปะล่ะ ใช่ปะ ลมลม การที่คนอื่นทำร้ายเรามันก็ควรจะ มันก็ควรจะมันก็ควรจะมากพอแล้วใช่ปะล่ะมันก็ มันก็ไม่ควรไม่ควรทำให้เราต้องทำร้ายตัวเองเพิ่มอีก เราก็แค่กลับมารักตัวเองจ้ะ นี่รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันดูดิฉันสิ ดูดิฉันสิไม่ได้สอนใครนะแต่ดูดิฉันได้เลยนี่ค่ะ นี่ค่ะผลของการรักตัวเอง นี่ค่ะ แล้วเราจะเจอคนที่ดีแล้วเราจะเจอคนที่ใช่เมื่อเวลาที่มันเหมาะสมคนจะรักเราเขาจะรักเรา นะคะแต่ถ้าคนไม่รักเราไม่ต้องไปฝืนค่ะ จริง ถ้าคนเขาจะไม่รักเรายังไงเขาก็ไม่รักเราเขาอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเราต่อให้เราดีแค่ไหนมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ตัวเลือกที่เขาเราไม่ใช่ตัวเลือกที่เขาอยากเลือกไม่มีประโยชน์เก็บความดีไว้ เอาไปให้คนอื่นที่เขาเห็นค่าในตัวเราแค่นั้นเลย การที่คนอื่นทิ้งเราไปมันไม่ได้แปลว่าเราดีไม่พอนะคะมันไม่ใช่ จริงไหมการที่ใครสักคนหนึ่งทิ้งเราไปไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่าหรือเราดีไม่พอ แค่ความดีของเรามันใช้กับเขาไม่ได้แค่นั้นเอง เออ เราก็แค่เก็บ ไม่รู้สิสำหรับดิฉันนะเราก็แค่เก็บ คุณค่าในตัวเรา เอาไว้กับตัวเองแล้วก็รอให้ใครสักคนหนึ่งที่เขาที่เขาเข้าใจแล้วก็เขาเห็นค่ามันจริงๆ แค่นั้น ถ้ายังไม่เจอก็อยู่คนเดียวไป รักตัวเองไปค่ะ การมีแฟนมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องแบบ อะไรอ่ะทุกคนดิฉันจะพูดว่าไงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ การที่เราจะมีแฟนหรือแม้แต่มีคู่ครองแบบจริงๆจังๆได้อ่ะแปลว่าเราต้องพร้อมในอะไรหลายๆอย่าง เข้าใจไหมชีวิตที่ไม่พร้อมอ่ะอย่าว่าแต่มีแฟนเลยต่อให้อยู่คนเดียวก็ยังมีปัญหา ชีวิตที่ไม่พร้อมอ่ะอย่าว่าแต่ว่าต้องมีแฟนเลย ต่อให้เราอยู่คนเดียวก็มีปัญหา เช่นเรายังโตไม่มากพอทัศนคติเรายังไม่ได้เรายังเป็นคนที่ เรายังเป็นคนที่จริงจังจริงใจกับอะไรไม่ได้แม้แต่ตัวเราเองก็ยังเราก็บางทีเรายังรู้สึกว่า เอ้ยยัง ยังแบบยังไม่ได้เรื่องเลยว่ะยังไม่จริงจังยังไม่แน่วแน่ยังไม่อะไรเลยว่ะ ถ้าถ้ายังเป็นคนที่มีความรู้สึกแบบนี้อยู่ว่ะหรือเกิดคำถามอย่างนี้กับตัวเองอย่าเพิ่งเอาใครเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าเพิ่งเอาใครเข้ามาในชีวิตนะคะถ้ายังไม่พร้อมอ่ะอย่าเพิ่งเอาใครเข้ามา รอให้พร้อมก่อนรอให้เรารู้สึกว่าโอเคฉันพร้อมแล้วนะฉันเต็มแล้วทีนี้ฉันอยากจะฉันอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแบ่งปันความสุขในชีวิตฉัน มาเป็นคนมาเป็นเพื่อนรู้ใจฉันมาอยู่ข้างๆฉันค่อยมีค่ะ ค่อยมี ค่อยมี เออไม่ต้องรีบค่ะ ไม่มีแฟนไม่ตายหรอกไม่มีเงินน่ะจะตาย <laughs> ไม่มีแฟนไม่ตายหรอกค่ะแต่ถ้าไม่มีเงินน่ะตายแน่หล่อนตายแน่หล่อนจะอยู่ยังไง เออมีเงินยัง มีเงินกลาง มีเงินก่อนเออก่อนจะมีแฟนมีเงินก่อนมีเงินก่อน นะก่อนจะมีแฟนมีเงินก่อนค่ะ มีเงินแล้วทุกอย่างจะง่ายชีวิตจะง่าย เออมีแฟนไม่ตายจ้าแต่ไม่มีเงินตายแน่นอนบอกแค่นี้แหละ อืม แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยจ้ะ อืม ตาถามจะมารับค่ะคุณแพรรี่อ๋อยังไม่ต้องมาอยู่ได้ยังไม่กลับเดี๋ยวรอให้ฝนแรงก่อนถ้าฝนไม่แรงแล้วมืดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวทักไป ยังไม่ต้องมาจ้าจะคุยกับ เอฟ ซี อยู่เพราะว่าอยู่ที่บ้านมันไม่ เพราะว่าอยู่ที่บ้านมันไม่ได้เปียกมันมีที่หลบฝนแม้สำนวนหวานด้วยปัญญาชั้นครูจริง ไม่ทุกคนเราต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตคือการเรียนรู้และการทำความเข้าใจค่ะ การใช้ชีวิตคือการเรียนรู้และการทำความเข้าใจ อย่าใช้ชีวิตเหมือนคนที่แบบ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อย่าใช้ชีวิตแบบแบบคนที่ ผ่านอะไรมาก็ผ่านแล้วผ่านไปไม่ได้อะไรมันไม่ได้นะคะ มันไม่ได้อะไรเราต้องเราต้องซึมซับ เราต้องซึมซับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราซึมซับเรียนรู้มันถอดบทเรียนกับมันแล้วเราก็จะเติบโตขึ้นเหมือนต้นไม้อะที่มันดูดซึมสารอาหารน่ะ เข้าใจไหมมันดูดซึมสารอาหารมันสังเคราะห์แสงแดด มันถึงเติบโตขึ้นชีวิตคนเราก็เหมือนกันถ้าคุณไม่เหมือนต้นไม้คุณไม่ยอมดูดซึมแร่ธาตุคุณไม่ยอมสังเคราะห์แสงแดดคุณไม่มีทางโตหรอก เข้าใจไหมชีวิตคุณที่ ไม่ถอดบทเรียนอะชีวิตของคนที่ไม่ค่อยมีอะไรคือไม่ไม่ยอมถอดบทเรียนไม่ถอดบทเรียนกับอะไรเลย ไม่ถอดบทเรียนกับอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออะไร นู่นนี่นั่น อันนี้ห้องครัวค่ะอันนี้ห้องครัว นับถือตลอดขอบคุณค่ะก็เป็นเพื่อนคุยกันได้ทุกคนเป็นเพื่อนสาวดิฉันชอบ feeling แบบนี้มากกว่า ดิฉันชอบ feeling ของการได้เป็นเพื่อนสาว feeling ของการคุย เป็นเพื่อนสาวคุยกัน อะไรกัน แบบนี้ไป เนาะเลิศเนาะก่อเลิศเนาะ มีแต่คนชมนะว่าก่อกำแพงดีมาก มีแต่คนชมจริงๆมีแต่คนชม บ้านสวยจัง ยังไม่เสร็จนะคะคุณพี่ยังไม่เสร็จค่ะ ซื้อรองเท้าบูทหรือยังยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะพี่บุ๋มเดี๋ยวจะซื้อเนี่ยรองเท้าบูทเดี๋ยวรอตอนไปกรุงเทพก่อนต้องซื้อแล้วเพราะว่าหน้าฝน เวลามาเดินตรงเนี้ยมันต้องใส่รองเท้าบูทมันจะลุยโคลนได้อะไรได้ ผู้ชายบอกว่าดีไม่พอต้องทำยังไงเราก็ต้องถามมันกลับไปว่าแล้วมันดีพอหรือยังหมายถึงว่าเออถ้าเราใช้คำถามเดียวกันโอเคเธอเธอว่าเราดีไม่พอแล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้วิธีการมองแบบเดียวกันกับกับที่เธอมองเรามองเธอบ้างอย่างเงี้ย เธอก็เหมือนกันนะเอางั้นเขาพูดบ้างได้ไหมว่าเธอก็มีหลายอย่างที่ไม่ดีพอสำหรับเขาเหมือนกันนะ เออ โอเคถ้าฉันเปลี่ยนได้ฉันหรือฉันมีมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนเธอก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เข้าใจไหมเออ เออถ้าฉันต้องฉันต้องปรับต้องเปลี่ยนนั่นหมายความว่าเธอก็ควรจะต้องด้วย เข้าใจไหม เออ เข้าใจไหม แต่ถ้าสมมุติว่าไม่รู้แหละฉันทำเต็มที่แล้วฉันปรับทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้วฉันก็ยังไม่ดีพอนั้นหมายความว่าเธอต้องเลือกคนอื่นแล้วแหละ ถ้าถ้าเธอยังคงมองว่าฉันไม่ดีพอนั้นแปลว่า เธอก็เหลือแค่ทางเลือกเดียวเธอเธอก็ต้องไปเลือกคนอื่นน่ะก็ฉันก็ทำเต็มที่แล้วว่า ฉันก็ทำเต็มที่แล้วว่า มันได้แค่นี้อ่ะรับได้ปะล่ะรับข้อเสียกันบ้างได้